ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามลาย ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์ เคยอยู่ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อน สะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย จะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทร จากจรด้วยความโศกสันต์ ฝากใจสัมพันธ์ คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต
ก่อนอื่นก็ สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอยินดีกับพี่เดชนะคะ ที่ว่า ในวันนี้ พี่เดชได้มาถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิตราชการ สำหรับแนวคิดของหนูแล้วเนี่ย ใครที่สามารถทำงานแล้วก็เดินทางมาจนถึง วันเกษียณได้เนี่ย ในความรู้สึกของหนู รู้สึกว่าคนนั้นเก่งค่ะ เพราะว่าต้องประคับประคองหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราเนาะ กว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่มากๆเลยนะคะ สำหรับความรู้สึกของหนู ที่มีกับพี่เดชนี่ เราเจอกันตั้งแต่ปี 2546 หนูย้ายมาที่นี่หนูก็ได้ เจอกับพี่เดชเลยนะคะ นับครั้งไม่ถ้วนแล้วแหละที่หนู ขอให้พี่เดชช่วยโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หนูไม่เคยลืมแล้วก็ จะจดจำไว้เป็นความรู้สึกดีๆ นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เดชมากๆนะคะที่ทุกครั้ง ที่ขอให้ช่วยอะไรเนี่ย ไม่มีผิดหวังเลย นะคะอาจจะมีช้าบ้างอะไรบ้างอันนี้หนูเข้าใจดีพี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถึงยังไงพี่ก็ เป็น คนที่ดี เป็นที่รักในใจของหนูเสมอเกษียณแล้วก็ขอให้พี่พบแต่ความโชคดีนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนหรือทำอะไร พบแต่ความสุขความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับเรานะครับทีมคณะครูผู้ชายนะครับ ในส่วนของ งานเกษียณของลุงเดชที่พวกเราเรียกลุงเดชอยู่ประจำนะครับ ก็ถึงเวลาที่ ลุงเดชของเราเนี่ย ครบรอบเกษียณอายุ นะครับ จากการทำงานที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกันทำงานนะครับ ในส่วนของการพัฒนาโรงเรียน หลายด้านด้วยกัน จนกระทั่งถึงเวลานี้นะครับ วันเกษียณอายุครบรอบมาถึงเนี่ย ลุงเดชก็จะได้พักผ่อนแล้วนะครับถึงเวลาได้พักผ่อนแล้ว ก็พวกเราก็ขอให้ลุงเดชนะครับ ใช้ชีวิตต่อจากนี้ไปเนี่ยให้มีความสุข นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป แล้วก็ลุงเดชก็อยู่ใกล้ๆพวกเรานี่แหละนะครับ มีสิ่งอื่นใดที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือน้องๆนะก็เข้ามานะพวกเราก็ อยากให้ลุงเดชนะครับมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ครับผม
นะครับสำหรับผมก็ มีความรู้สึกนะครับให้กับลุงเดชนะครับในวันที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับ สำหรับผมก็ตั้งแต่เข้ามาบรรจุใหม่เลยนะครับก็ลุงเดชก็คอยช่วยเหลือนะครับ ทั้งสถานที่นะครับพัฒนาโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบาสเกตบอลสนามฟุตบอลนะครับทุกสิ่งอย่างนะครับแล้วก็ยังทิ้งนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เป็น โกลนะครับโกลประตูนะครับ ซึ่งลุงเดชเนี่ยให้ทำให้นะครับ ในก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนะครับก็จะ ขอบคุณนะครับลุงเดชมากๆครับผมครับ
นะครับผมครูรุตนะครับก็ได้รู้จักกับลุงเดชนะครับมาเป็นเวลา3 ปีนะครับขอ พูดนะครับขอกล่าวความในใจนะครับที่มีให้ลุงเดชนะในวัยเกษียณอายุราชการ นะครับขอให้ลุงเดชมีความสุขในบั้นปลาย นะครับของ การใช้ชีวิต ขอให้ลุงเดชนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แล้วก็ นะครับ เข้ามาร่วมช่วยพัฒนาโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ให้เราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอขอบคุณครับ
ครับผมนะครับสำหรับความรู้สึกของผมนะครับนะที่มีต่อลุงเดชนะครับ ก็ลุงเดชเป็นคนหนึ่งนะครับนะที่ นะรู้จักนะครับตั้งแต่เริ่มบรรจุเข้ามาในโรงเรียนนี้นะครับ นะเป็นคนแรกนะครับที่สอนนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมโรงเรียนนะครับ นะลุงเดชนะครับ เป็นส่วนที่ช่วยนะครับพัฒนาโรงเรียนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทางด้านสถานที่นะครับ นะไฟฟ้านะครับอาคารเรียน สิ่งต่างๆนะครับ นะและลุงก็ได้ทิ้งสิ่งต่างๆนี้นะครับคงอยู่ที่โรงเรียนของเรานะครับ นะสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้นะครับ ลุงเดชเนี่ยนะครับได้ใช้ชีวิตนะหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ นะโรคภัยใดๆนะครับอย่าได้มาเบียดเบียนนะครับ ขอให้ลุงนะครับได้พักนะแล้วก็ สุขภาพนะครับขอให้แข็งแรง นะยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับลุงเดชนะคะหนูก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาส ร่วมงานด้วยนะคะก็ตลอดระยะเวลา7 ปีที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะก็ได้เห็นถึงความตั้งใจความทุ่มเทในการทำงานของลุงเดชนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและใช้ชีวิตหลังเกษียณกับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ
ขอบคุณที่รักโรงเรียนเหมือนบ้านนะคะ
มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์